อย่าลืมกดติดตาม แล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาพับเหรียญโปรยทานดอกพุดซ้อนกันนะคะ นี่นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็ใช้เป็นริบบิ้นกากเพชรใสทำนะคะ มันก็จะดูเนี่ยนะคะ จะดูวิ้งวิ้งวับวับหน่อยๆนะคะ นี่นะคะ เป็นเนื้อใสๆนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ เราก็เตรียมริบบิ้นมา4เส้นก่อนนะคะ นี่นะคะ อันนี้เราจะใช้เป็นริบบิ้นธรรมดาสอนนะคะ เพราะว่าริบบิ้นกากเพชรใสมันทำให้ดูแล้วมันมองไม่ค่อยชัดอะค่ะ ก็จะใช้เป็นริบบิ้นธรรมดาทำให้ดูก่อนเนาะ ก็เตรียมมา4เส้นนะคะ ความยาวริบบิ้นอยู่ที่ 40 ถึง 45 เซนติเมตรนะคะ เป็นริบบิ้นเบอร์2ค่ะ นี่นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จับปลายริบบิ้นทั้ง4เส้นให้มันเสมอกันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็พับทบพับเข้านะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณ 15 ถึง 20 เซนติเมตรนะคะ ก็เนี่ยค่ะ กะระยะตรงปลายให้มันเหลือประมาณ 5 เซนนะคะ หรือใครจะพับครึ่งไปเลยก็ได้นะคะ แต่ที่นาพับแบบนี้เพราะว่าคือจะอยากให้ตรงที่เราไปม้วนดอกกุหลาบมันเหลือเยอะขึ้นนะคะ ก็เลยจะพับเยอะ จะพับไม่เท่ากันนะคะ นี่นะคะ จากนั้นเราก็แยกริบบิ้นมาก่อน2เส้นนะคะ นี่นะคะ เอาด้านสั้นไว้ด้านบนนะคะ ด้านยาวอยู่ด้านล่างนะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เส้นฝั่งซ้ายมือ นี่นะคะ เส้นที่1 เส้นฝั่งขวามือคือเส้นที่2นะคะ เอาเส้นที่2คล้องเส้นที่1ไปแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ตามด้วยเส้นที่3ค่ะ เส้นที่3ก็เอามาคล้องเส้นที่2นะคะ นี่นะคะ คล้องไปแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เส้นที่4นะคะ เอามุมนี้นะคะ มุมที่เราพับนี่นะคะ เข้าสอดเข้ารูเส้นที่1นะคะ นี่ค่ะ สอดเข้าไปนะคะ แบบนี้ แล้วเราก็เนี่ยค่ะ เอานิ้วล้วงเข้าไปเอาเส้นที่3เข้ามาในเส้นที่4นะคะ เนี่ยค่ะ ล้วงขึ้นมาแบบนี้ นี่นะคะ แล้วเราก็ดึงให้มันล็อกกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ดึงให้มันล็อกกันแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็มาใส่เหรียญนะคะ แล้วก็พับปิดเหรียญค่ะ เส้นไหนก่อนก็ได้ค่ะ พับมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่2ทับลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็เส้นที่3ทับไปแบบนี้ค่ะ เส้นที่4นะคะ เส้นที่4ก็เอาทับเส้นที่3แล้วก็สอดเข้ารูเส้นที่1นะคะ เนี่ยค่ะ รูเส้นที่1อยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ นี่นะ แล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงบีบให้มันแน่นเลยนะคะ ได้แบบนี้แล้วค่ะ แล้วก็กลับด้านมาอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ กลับด้านมาฝั่งนี้นะคะ ก็มาสอดล็อกอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้มันเหรียญไม่หลุดนะคะ เอาเส้นฝั่งขวามือนะคะ สอดเข้ารูตรงกลางค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ แล้วก็บีบให้แน่นนะคะ นี่นะคะ เส้นฝั่งขวามือนะคะ สอดแล้วก็ดึง แล้วก็บีบให้แน่นนะคะ ก็สอดให้ครบทั้ง4เส้นเลยนะคะค่ะ สอดครบหมดทุกเส้นแล้วนะคะ ได้แบบนี้นะคะ เราก็กลับด้านมาอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ด้านสั้นจะอยู่ด้านล่าง ด้านยาวจะอยู่ด้านบนนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก็จับริบบิ้นเนี่ยนะคะ ขึ้นมา1เส้นนะคะ บิดไปด้านหลังนะคะ บิดแบบนี้นะคะ แล้วก็นิ้วชี้ข้างซ้ายก็ประคองจับไว้นะคะนี่นะคะ จากนั้นเราก็มาที่กลางริบบิ้น แล้วก็บิดไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ แล้วก็บิดม้วนกลับมาแบบนี้นะคะ นี่ให้ได้แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ค่อยๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาสอดเข้ารูข้างๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนปลายริบบิ้นขึ้นมา แล้วก็สอดเข้ารูด้านข้างตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ปลายริบบิ้นก็โผล่ตรงกลาง แล้วก็ดึงค่ะค่อยๆดึงแล้วก็จัดกลีบมันนะคะ เนี่ยให้มันได้แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ มามุมที่2นะคะ เหมือนเดิมค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นนะคะ บิดพับไปด้านหลัง นิ้วชี้ข้างซ้ายประคองจับไว้ แล้วก็บิดพับไปด้านหลังอีก1ครั้ง แล้วก็บิดม้วนกลับมาด้านหน้านะคะ นี่นะคะ ให้ได้แบบนี้ จากนั้นก็ค่อยๆเลื่อนปลายริบบิ้นมาค่ะ สอดเข้ารูด้านข้างนะคะ เนี่ยค่ะ สอดเข้ารูด้านข้าง แล้วก็ดึงค่ะ ดึงแล้วก็ค่อยๆจัดกลีบให้สวยงามนะคะ นี่นะคะ จะได้กลีบแบบนี้นะคะ มาค่ะ อีก2มุมนะคะ เนี่ยค่ะ 2มุมที่เหลือก็พับเหมือนเดิมนะคะ พับให้ได้ทั้ง4มุมเลยนะคะ ค่ะ ได้ สอดครบ ทุกมุมแล้วนะคะ ได้แบบนี้ ต่อมามาเริ่มทำตรงกลางนะคะ จับขึ้นมาเนี่ยค่ะ 2เส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นฝั่งขวามือไปทับเส้นฝั่งซ้ายมือนะคะ เนี่ยค่ะ ซ้อนขึ้นมาแบบเนี้ย นี่นะคะ ซ้อนทับขึ้นเรียงกันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ เอานิ้วชี้นิ้วโป้งฝั่งขวาจับตรงนี้ค่ะ แล้วก็ ฝั่งซ้ายก็จับฐานนะคะ นิ้วโป้งฝั่งซ้ายก็คอยกดตัวเกสรตรงกลางด้วยนะคะ กดเบาๆนะคะ ไม่ต้องกดแรงมาก กดไปด้วยหมุนไปด้วยนะคะ นี่ได้แบบนี้นะคะ ก็เหลือริบบิ้นให้พอสอดนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ นิ้วก้อยนิ้วนางจับริบบิ้นไว้ ปล่อยขึ้นมา1เส้นก่อนนะคะ นี่นะคะ ปล่อยขึ้นมาเส้นบนสุดนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะบิดพับไปด้านหลังค่ะ นี่นะคะ บิดพับไปด้านหลังแล้วปลายริบบิ้นสอดเข้ารูตรงกลางนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วมันจะไปโผล่ออกด้านล่างด้านหลังตรงนี้เราก็ดึงค่ะ ยังไม่ต้องดึงแน่นมากนะคะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะคะ มาค่ะ มุมต่อมาเหมือนเดิมค่ะ ปล่อยริบบิ้นขึ้นมา1เส้นก่อนนะคะ แล้วก็บิดพับกลับไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นสอดเข้ารูตรงกลางนะคะ นี่นะคะ นี่เราก็ดึงค่ะ อันนี้คือนาเหลือสั้นเกินไปนะคะ พับม้วนเยอะไปหน่อยเลยเหลือสั้นนะคะ มันก็จะเหลืออีก2มุมนะคะ เราก็พับเหมือนเดิมนะคะ พับให้ได้ทั้ง4มุมเลยค่ะ ค่ะ นี่นะคะ สอดครบหมดแล้วนะคะ จะได้เป็นเหมือนดอกกุหลาบอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาทำเส้นทางด้านนอกกันต่อนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จับริบบิ้นเนี่ยค่ะ พับไปด้านหลังแล้วก็เบี่ยงไปด้านซ้ายหน่อยนะคะ นี่นะคะ เนี่ยเราจะเอาให้มันเป็นมุมแบบนี้ค่ะ มุมโค้งแบบนี้นะคะ ให้เป็นมุมโค้งแหลมๆแบบนี้นะคะ เนี่ยมันจะอยู่ประมาณอย่างนี้นะคะ ก็คือแต่ว่าเราต้องเอามาสอดเข้ารูตรงนี้ก่อนนะคะ รูตรงกลีบกุหลาบตรงกลางอะค่ะ เนี่ยนะคะ เนี่ยเห็นชัดไหมคะ นี่นะคะ สอดเข้ารูตรงเนี้ย สอดมานะคะ แบบนี้ สอดตรงนี้โผล่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึง เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นมุมแหลมด้านนอกนะคะ แล้วก็ตรงนี้เราก็ปิดพับไปด้านหลังนะคะ แล้วก็ม้วนเนี่ยค่ะ ม้วนออกมาด้านหน้าแบบนี้ให้ได้เป็นมุมแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาสอดเข้ารูตรงนี้ค่ะ สอดด้านหลังกลีบกุหลาบม้วนตรงกลางอะค่ะ นี่นะคะ สอดเข้าไป ถ้าเกิดว่าสอดไม่ได้ก็ใช้ตัวช่วยหนีบสอดนะคะ คือในวิดีโอนี้นะตัดริบบิ้นสั้นนะคะ ไม่ได้ตัดตามเป๊ะนะคะ ก็เลยจะเห็นเป็นสั้นๆหน่อยนะคะ นี่นะคะ จะได้กลีบแบบนี้แล้วนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ดึงไปด้วยจัดกลีบไปด้วยนะคะค่ะ มามุมที่2นะคะ เนี่ยค่ะ พับไปด้านหลัง เบี่ยงไปด้านซ้ายหน่อยนะคะ นี่นะคะ เบี่ยงไปด้านซ้ายแบบนี้ เอาปลายริบบิ้น เนี่ยค่ะ โค้งมาสอดเข้ารู เนี่ยค่ะ รูกลีบกุหลาบตรงกลางอะค่ะ นี่นะคะ สอดเข้ามาแบบนี้ นี่นะคะ เห็นไหม สอดเข้ามาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ดึงออกมา แล้วก็บิดพับไปด้านหลังนะคะ แล้วก็บิดม้วนออกมาด้านหน้านะคะ เอาใหม่นะคะ บิดพับไปด้านหลัง บิดม้วนออกมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ให้ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เนี่ย เอาไปสอดเข้ารูตรงนี้นะคะ รูด้านหลังกลีบกุหลาบตรงกลางอะค่ะ เนี่ยค่ะ ใช้ตัวช่วยหนีบด้วยนะคะ หนีบดันเข้าไปนะคะ มันสอดยากเพราะว่านาตัดสั้นเกินนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จัดแต่งไปด้วยก่อนจะดึงแน่นนะคะ จัดแต่งกลีบให้มันเข้าที่นะคะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ แล้วก็ดึงมันหน่อยนะคะ ให้มันเข้าที่ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อมาก็เหลืออีก2มุมใช่ไหมคะ 2มุมก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ พับเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ ให้ครบทั้ง4มุมเลยนะคะ นี่ค่ะทำครบหมดทุกมุมแล้วนะคะ ได้หน้าตาแบบนี้ แล้วก็กลับด้านมาฝั่งด้านหลังนะคะ แล้วก็มาตัด ริบบิ้นส่วนที่เกินๆเนี่ยทิ้งได้เลยนะคะ ค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทาน ดอกพุดซ้อนนะคะ นี่นะคะ สีชมพูหวานแหวว สีส้มสวยงามนะคะ ก็ไปลองพับลองทำดูนะคะ อันนี้เป็นแบบริบบิ้นธรรมดา แล้วก็นี่เป็นแบบริบบิ้นกากเพชรใส่นะคะ สีแดงก็จะแจ๊ดหน่อยนะคะ จะมองในกล้องไม่ค่อยชัดนะคะ แล้วก็มีสีม่วงนะคะ นี่นะคะ เห็นวิ้งวิ้งกากเพชรไหมคะ เห็นหน่อยๆเนาะ แต่ว่าข้างนอกกล้องมันวิ้งมากเลยนะคะ นี่นะคะ สีฟ้า อันนี้มองชัดสุดละ นี่นะคะ ก็ไปลองหาซื้อมาทำดูนะคะ ริบบิ้น คือตอนนี้ริบบิ้นออกใหม่เยอะมากเลยนะคะ ก็ไปซื้อมาลองพับดูเนาะ ก็ถ้าคลิปนี้ใครดูไม่ทันหรือว่างงๆตรงไหนก็ กดหยุดกดย้อนกลับไปดูได้นะคะ ใครจะแนะนำคอมเมนต์สอบถามหรือติชมอะไรก็ใต้คลิปวิดีโอเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ